กับชุดการแสดงออนซอนอีสานจากองค์การบริหารส่วนตำบล นา
อีสานนา ตา อ สุดยอดเลยจริงๆเลยครับ
ครับผมสุดยอดเลย ท่านคณะกรรมการเริ่มให้คะแนนแล้วนี่ขนาดขบวนแรกที่เริ่มให้คะแนนนะครับ
ใช่ครับ
นำโดยท่านปลัดสาธิตสุทธิพันธ์นะครับตามมาด้วยป้ายคำขวัญของตำบลนาซำครับคุณหมอครับ
ปลัดสาธิตสุทธิพันธ์ครับ ใช่แล้วนะครับผม
ครับผมคำขวัญของตำบลนาซำ
พระธาตุหลักคำครับ
พระธาตุหลักคำนี่อยู่ที่ตำบลนาซำอ๋อ
ใช่เลยครับ นาซำบุญบั้งไฟครับ
มีประเพณีบุญบั้งไฟที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์
ครับผม
ยิ่งใหญ่อลังการต้องบุญบั้งไฟที่ตำบลนาซำ
เรือยาวใหญ่ครับปู่หลักคำ
มีเรือยาวใหญ่มีเรือยาวใหญ่ด้วย
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
บ่ยาวธรรมดาได้ใหญ่พร้อม
เลิศล้ำการเกษตร
แสดงว่าดินดีปลูกยังกะงามเนาะนาซำนะเนาะโอ
ใช่ครับบุญพ้ระเวทบ้านแก่งโตนครับ
โทมีบุญพระเวทบ้านแก่งตนปีนี้จะไปแห่กันหลอนด้วยนะ <laughs> ไปแห่กันหลอนด้วยตามมาด้วยขบวนต้นหมากเบง ต้นใบสี
นี่ไงครับนี่คือ
อ๋อนี่คือ
หลักพระธาตุหลักคำ
พระธาตุหลักคำจำลอง
ใช่ครับ
อ๋อสาธุ ทึกเลขได้ไหมเมื่อเนี่ยพอเอ่ย ตามมาด้วยบั้งไฟ โอ้บั้งไฟของนาซัมนี่น่ารักนะครับเนี่ย เป็น ผมนึกว่าอมยิ้มที่แรกอะบั้งไฟ ของนาตามมาด้วยเรื
เรือยาวครับ
อยาวทั้งยาวทั้งใหญ่ เรือยาวใหญ่ของนาซัม
ครับ
นี่เอกลักษณ์ของนาซัมเนี่ยเรือไม่สามารถวิ่งในน้ำได้อย่างเดียวแต่สามารถ
วิ่งบนบกได้ด้วยครับ
ได้ด้วยสุดยอดเลยนาซัมไม่ธรรมดา ตามมาด้วย สร้างคักหลักษณะนี้สร้างคัก แล้วก็เป็นสร้างตัวผู้พร้อม คันผู้ได้มาสร้างตัวเมียแล้วเที่ยงให้ตายแล้วเนี่ยเนาะ เป็นช้างตัวผู้นะครับของอบตนาซัมตามมาด้วยรถขบวนบุพชาติของอบตนาซัม ผู้นั่งบนรถขบวนทำหน้าที่เป็นธิดาบนรถบุพชาติได้แก่นางสาว เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่ง ตามมาด้วยรถขบวนบุพชาติประดับประดาด้วยเครื่องจักสานนาซัมนี่เขาเด่นเรื่องจักสานเหรอครับผมหรือยังไงฮะ ใช่ไหมฮะ
ครับ
จักสานเด่นนะครับ
พอดีกำ
คุณหมอ
ลังตะอึงอยู่ตะลึงกับ
โอ้คุณหมอกำลังตะลึงกับนางงามคุณหมอตะลึงนะ
โบกไม้โบกมือได้นะครับโบกไม้โบกมือได้นะ
ครับโบกไม้โบกมือ นางงามขยับด้วยครับ คาซานีเขาแจกว่าตุ๊กตาเด้อขยับเนี่ยเด้อ ตามมาด้วยคณะนางรำจากอบตนาซัม
ใช่แล้วนะครับผม
จำได้นะคะเป็นสาวน้อยที่เราคัดจากอบตนาซัมจำนวนทั้งสิ้น300ชีวิต
โอ้โห
18 ปีหมดเลยนี่เรียนอาชีวะปีหนึ่งหมดเลยเนี่ย อาชีวะยัง
อาซีงะ
จริง เป็นนักเรียนอาชีวะเลยนะคะนี่จากอบตนาซำสวยสดงดงามอันนี้เป็นชุดไทยพื้นเมืองของไทยหล่มใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผม
โอ
เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของ
้ เป็นเอกลักษณ์ลักษณะของไทยหล่มนี่คือกับไทยเลยก็สิ้นตีนตอก็ต่อถึงหัวต่อถึงตีน
ครับ อ่า
นี่เป็นลักษณะเอกลักษณ์ว่าเธอไปแล้วก็ผ้าเบียงนี่ก็เป็นผ้าของไทยลมคันเห็นมาแต่ไกลๆนี่ฮู้เลยว่าเป็นไทยลมเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ และก็ผู้ร่วมขบวนของตำบลนาซำนี่คัดมาก็ คัดมา
คัดมาแล้วครับ
ผู้ได้เป็นเบาหวานเป็นความดันเอาคัดออก
อ๋อ
บอกให้มา
มีเหมือนจะมีคนเป็นเบาหวานกับทุกภาคส่วนครับ
ครับผม โอ้ครับผม
ก็จะมีรพสตให้ความร่วมมือครับแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันทุกๆคนเลยครับ
อ๋อมีทางรพสตของ
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาสวยงามมากค่ะ โอ้ยน้องแพรวก็อยากกอดคุณหมอเนาะ ค่ะ คนข้างหลังเพื่อนนี่น่าจะอายุน้อยที่สุดนะคะเนี่ย น่าจะอายุน้อยที่สุดใช่ไหมคะ แต่งตัวแต่ตี 4นะคะ
ผ่านพ้นไปกับขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลนาซำแล้วครับ
ตามมาด้วย นาซัมนะครับผมปิดท้ายด้วยรถน้ำและรถพยาบาล
ใช่แล้วนะครับ
ของอบตนาซัม
ผู้ใหญ่บ้านของอำเภอหล่มเก่าครับ
นำโดยท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านกำนันเสวต
สเวต
ทัพภูตานะครับตามมาด้วยป้ายนำขบวนของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านบำบัดทุกข์บำรุงสุข
ทัพภู ราชสีห์ผู้ภักดีของแผ่นดิน
นะครับคำปฏิญาณ มันตัวน้อยเกินไปขออนุญาตผ่านไปเลยนะครับ
อ่านไม่ทันใช่ไหมครับ
อ่านไม่ทันครับผม
นี่ก็จะเป็นในส่วนของท่านกำนัน
ครับผม
ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยท่านสารวัตรท่านแพทย์โอ้โห
ครับ ครับมาหมดเลย
เยอะแยะกันเลยนะครับผม
ฝ่ายปกครองมาทั้งหมดเลย
ใช่แล้วครับ
นำหน้ามาโดยท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอหล่มเก่านะครับ
ขออนุญาตเชิญท่านกำนันเสวตครับได้เชิญด้านนี้เลยครับ
ครับ ท่านประธานครับเชิญด้านนี้ครับท่านโอ้ท่านประธานมาในชุดผ้าสโลงผ้าขาวม้ามัดเอว
เดี๋ยวต้องมาแซวท่านกำนันเสวตก่อนครับว่าวันนี้นำอะไรมานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหล่มเก่าครับอันนี้ครับ
นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับทาง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ วันนี้ก็ได้
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ รู้จักเสียสละนะครับมาอนุรักษ์ประเพณีของดีอำเภอหล่มเก่าก็คืองาน
ครับ
ทหารสะอาดรสชาติอร่อยนะครับ หรือว่างานขนมจีนอำเภอหล่มเก่านะครับ วันนี้เราก็มีกำนันมีผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตร
โอ้โห
นะครับ เราได้มาร่วมกิจกรรมเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ เราได้มาร่วม งานนี้นะครับ ก็มีความยินดีแล้วก็มีความตั้งใจที่จะมาร่วมทุกๆปีนะครับ
มากันครบไหมครับวันนี้
ครบครับ
กี่ร้อยชีวิตครับ
387 ครับ
187 ชีวิตนะครับ ทั้งอำเภอหล่มเก่ากันเลยนะครับผมวันนี้ โอเคครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านกำนันเสวตทัพภูตาด้วยคร
ขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บ
ขอบพระคุณท่านกำนันครับ ตามมาด้วยรถขบวนบุพชาติเป็นรถล่มแดงโอ้แม่
รถ ส่งน้ำครับ
รถน้ำรถน้ำรถน้ำ
รถน้ำ
แล้วก็เป็นขบวนกองยาวแบบพื้นเมือง
ใช่ครับของชมรม To be number one ครับ
ขบวน ของชมรม To Be Number One นะครับกองยาวแบบพื้นเมืองของชมรม To Be Number One อำเภอหล่มเก่านำโดยท่านชินกฎ
ชินกฤษเมธาสุ
โอ้ชินกฤษโอ้ แฟนคลับแฟนคลับคุณหมอ
แฟนคลับ
แฟนคลับคุณหมอ
นี่เขาจะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อะไรครับ
ทีมผู้ช่วย ผู้ใหญ่โอ้โห
ผู้ช่วยผู้ใหญ่
ท่านสจเอิร์ธสจ้เอิร์ธ
โอ ครับผม ท่านอันนี้ท่านสจ
สจเอิร์ธครับผมสจเอิร์ธ
ท่านสจฟ้อนงามๆท่านสจฟ้อนงามๆครับผม
ท่านสจอังกฤษวันชัย
ไปเรียนเชิญท่านนายอำเภอมาฟ้อน ฟ้อนฟ้อนงามๆฟ้อนงามๆฟ้อนงามๆเร็ว ขบวนกองยาวพื้นเมืองประยุกต์นะครับของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ใช่แล้วครับ
ตามมาด้วยขบวนของชมรม To Be Number One อำเภอหล่มเก่านะครับ
To be number one อำเภอหล่มเก่า นำโดยท่านชินกิจเมธาสุวพัฒน์นะครับผม
ท่าน
ขออนุญาตเชิญทางนี้หน่อย
นายแพทย์ สาธารณสุขอำเภอหล่มเก่านะครับ
วันนี้พาทีมพี่อสมเรามาด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับวันนี้อสมอำเภอหล่มเก่านะครับทั้งอำเภอมาร่วมกิจกรรมงานขนมเส้นเราด้วยครับ
แล้วกิจกรรมของเราวันนี้ครับเราจะมีกิจกรรมไฮไลท์ในงานเทศกาลของเราวันไหนครับ
วันที่ 4 นะครับวันที่ 4 กุมภานะครับค่ำคืนนะครับจะมีการประกวด To be Number One Idol นะครับ
ครับ
แล้วก็ช่วง 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นนะครับก็จะเป็นพิธีการเริ่มประกวดแดนซ์โซไซนะครับก็คือขอเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอหล่มเก่ามาร่วมให้กำลังใจนะครับลูกๆหลานๆอำเภอหล่มเก่าเราครับผม
โอ้โห ใช่แล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่อสมอำเภอหล่มเก่าหน่อยเร็ว
ขอเสียงอสมหน่อยเร็ว พร้อมเพียงพร้อมเพียงอสมหล่มเก่าของเราทำได้ พวกนะสุดยอดเลยอสมนะ
เอาขอเสียงพี่อสมดังๆหน่อย
ทางล่างนั้นขาดเต็น บอกเมื่ออสม น่ารักทุกคนอสมหล่มเก่าน่ารักทุกคน ตามมาด้วยรถเครื่องเสียงส่วนตัวนะครับอสมมีเครื่องเสียงส่วนตัวนะครับ
ใช่แล้วครับ
มีเครื่องส่วนตัว
เป็นเครื่องเสียงของท่าน ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับ
เคลื่อนขบวนได้เลยจ้ะ